สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังนะครับเกี่ยวกับความเข้าใจผิดๆนะจากการที่เราได้ไปรับรู้ไปเรียนรู้นะฮะเป็นความรู้จากรุ่นสู่รุ่นตกทอดสู่กันมา ซึ่งในการทำคลิปเนี่ยนะครับคือครูก็ไม่ได้ไปดูถูกอะไรท่านนะครับเพราะบอกแล้วว่า ทำหน้าที่ของครูผู้ที่มีความรู้ที่ถูกต้อง ถ่ายทอดให้กับศิษย์หรือผู้ที่เขาสนใจนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอเดินไปทางด้านหน้าห้องเรียนนะครับ นะครับครูก็สวัสดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ ในในการมาเรียนหลักสูตรซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีอยู่หนึ่งเรื่องที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องเรียน หรือแม้กระทั่งในหลักสูตรรอบวันอาทิตย์ที่เป็นหลักสูตรบำรุงรักษารถจักรยานยนต์เนี่ย มันจะมีอยู่หนึ่งหัวข้อเลยที่จะต้องสอนก็คือเรื่องของระบบหล่อลื่น ทีนี้ระบบหล่อลื่นเนี่ยนะครับมันก็จะแยกเป็นระบบหล่อลื่นที่ใช้กับเครื่องยนต์สองจังหวะ นะระบบหล่อลื่นที่ใช้กับเครื่องยนต์สี่จังหวะ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของออโต้ลูป นั่นแสดงว่ามันจะต้องใช้อยู่กับเครื่องยนต์สองจังหวะ ทีนี้พอเครื่องยนต์สองจังหวะ นะบางคนที่เขาไม่ได้มีความรู้พื้นฐานมา เขาก็ยังไม่เข้าใจคือครูต้องย่อยต่อไปว่า ถ้าเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ นะครับมันจะมีระบบคลัตช์ระบบเกียร์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สองจังหวะ มันจะต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นถึงสองชนิดก็คือน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่นชุดคลัตช์กับชุดเกียร์ กับน้ำมัน ทู ที ที่ใช้หล่อลื่นชิ้นส่วนในห้องเพลาข้อเหวี่ยงลูกสูบแหวนลูกสูบกระบอกสูบก้านสูบประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเครื่องยนต์สองจังหวะเช่นถ้าเป็นพวกเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ นะครับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะไม่ได้มีระบบส่งกำลังมีแค่คลัตช์แรงเหวี่ยงที่ไปทำให้หัวเกียร์กับใบตัดมันหมุน เพราะฉะนั้นในเครื่องยนต์สองจังหวะเครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะก็ไม่มีน้ำมันเครื่องแต่จะใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยผสมลงไปในถังน้ำมันเลย เห็นไหมฮะคือถ้ามาเรียนรู้เนี่ยมันต้องเข้าใจให้ถูกต้องก่อน ทีนี้ในการหล่อลื่นของเครื่องยนต์สองจังหวะอย่างที่ครูกล่าวไปอ่ะ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ มันจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือหนึ่งแบบที่หนึ่ง คือเอา ทู ที ในครูเขียนตรงนี้นะคุณจะเรียก ทู ที ก็ได้ ทู ที สอง ที ก็ได้ คุณจะเรียก Autolube ก็ได้คือตัวเดียวกัน ในยุคแรกเนี่ยนะครับเขาจะเอาน้ำมัน ทู ที เนี่ยผสมลงไปในถังเลยในถังน้ำมันเบนซิน ในยุคถัดมาเพื่ออำนวยความสะดวกผู้ผลิตเขาก็เลยนะครับอำนวยความสะดวกให้แล้วครูขออนุญาตหลบฉากแป๊บนึงเนี่ยนะฮะให้มันมีปั๊ม ทู ที เพราะฉะนั้นพอมันมีปั๊ม ทู ที เราไม่ได้เอาน้ำมัน ทู ที เนี่ยเติมใส่ลงไปในถังน้ำมันเบนซิน มันจะมีถังเก็บน้ำมัน ทู ที แยกต่างหาก แต่ มีคำว่าแต่ ในกรณีถ้าเกิดรถคันนั้นครูสมมุตินะคะว่า Honda Nova Dash ซึ่งเดิมๆเนี่ยเขามีปั๊ม ทู ที อยู่ แต่เผอิญว่าปั๊ม ทู ที มันเสีย แล้วสมมุติว่าหาซื้อใหม่ไม่ได้ละคือเอาง่ายคือหาซื้อไม่ได้เลยจะของแท้ของเทียมของเทียบคือไม่มีเลย เขาก็จะเปลี่ยนจากการเอาน้ำมัน ทู ที เนี่ยที่ใส่ไปในถังแยกเนี่ยกลับมาใช้เป็นระบบผสมถัง หรือมีคำว่าหรืออีกแล้ว รถ Honda Nova Dash อ่ะร้านตาปุ้ยจะเอาไปทำเป็นรถแข่งใน circuit คือเดิมๆเนี่ยมันมีปั๊ม ทู ที อยู่ เขาจะถอดปั๊ม ทู ที ออกไปเลยทั้งๆที่มันไม่ได้เสียนะครับเพื่อลดภาระเครื่องยนต์ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นระบบผสมถัง นะ นั้นรถในอดีตไม่มีปั๊ม ทู ที เอา ทู ที ผสมเทลงไปในถังน้ำมันเบนซินเลย แต่รถยุคหลังมีปั๊ม ทู ที ก็ต้องแยกย่อยเลยว่า ทำไมเขาถึงผสมถังเพราะปั๊ม ทู ที มันเสีย หรือเขาไป modify เป็นรถแข่ง แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องตัดหญ้า แน่นอนครับเครื่องตัดหญ้ามันไม่มีปั๊ม ทู ที อยู่แล้วต้องเอาผสมลงไปในถัง ทีนี้พอเวลาเราใช้เป็นระบบผสมถัง ไอ้ตรงเนี้ยแหละที่ครูมาทำเป็นคลิปเพราะว่าลูกศิษย์ครูไม่ว่าจะเป็นรอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำ นะรอบวันอาทิตย์หรือแม้กระทั่งคนที่เอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ครูซ่อมอ่ะ จริงๆเวลาซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ย เขาก็มีระบุอยู่นะครับอยู่ในคู่มือการใช้แต่อย่างที่ครูบอกเสมอว่า คนคนใช้เนี่ยผู้ซื้อเนี่ยไม่ค่อยยอมไม่ค่อยอ่านไม่ศึกษา ใช้วิธีไปถามช่าง ครูก็ไม่ได้ไปดูถูกไปแซะคุณไปถามช่างที่เขามีความรู้จริง เขาก็จะให้คำแนะนำให้ความรู้ที่ถูกต้องกลับมา ถ้าคุณนำไปปฏิบัติใช้เครื่องยนต์คุณก็ใช้ได้ยาวนานคุ้มค่า แต่ถ้าเกิดคุณไปถามผิดคน เอะอะอะไรก็ทำไมครับผสมสองฝาอันเนี้ยครูได้ยินมาตั้งแต่สมัยครูเป็นเด็กนะฮะเป็นวัยรุ่นนะฮะจนกระทั่งเข้าไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคถึงได้รู้ว่าเขาก็พูดพูดกันมาอย่างนั้นแหละนะฮะ ทีนี้มันผสมอย่างไร เราก็ต้องดูต่อไป ให้คุณอ้างอิงนะครับจากบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ตัวนั้น หนึ่งนะ อ้างอิงจากบริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์ตัวนั้น กับสองคุณอ้างอิงจากบริษัทผู้ผลิตน้ำมัน ทู ที อ่ะอย่างตัวอย่างอันเนี้ยเป็นของสเตท สเตทไม่ได้บอกว่านะครับของเขาเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมอย่างไร ไม่ได้บอกก็คือบอกให้เป็นน้ำมัน ทู ที ทั่วๆไป ก็จะใช้อัตราส่วนผสมทั่วๆไปก่อนนะครับยี่สิบห้า ต่อหนึ่ง ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง อย่างเครื่องตัดหญ้าที่ครูซื้อไปใช้อะของมาร์เทนน่ะคือครูก็ใช้อัตราส่วนผสมยี่สิบห้าต่อหนึ่ง หมายความว่าคุณเอาน้ำมันเบนซินมายี่สิบห้าลิตร แล้วเอา ทู ที เทลงไปผสมหนึ่งลิตร แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแหละครับที่ครูเคยทำคลิปไปอ่ะ มันมีมอเตอร์ไซค์คันไหนเครื่องตัดหญ้าตัวไหนไหมครับมันจุน้ำมันเบนซินทีละยี่สิบห้าลิตรไม่มี แล้วคุณจะเอาแกลลอน ไปซื้อทีละยี่สิบห้าลิตรนี่คือครูสมมุตินะครับลิตรละสี่สิบบาท สิบลิตรสี่ร้อย ยี่สิบลิตรแปดร้อยเป็นไง ยี่สิบห้าลิตรก็ล่อไปพันหนึ่งได้ป่ะครับประมาณนั้น มันก็ไม่มีใครเขาซื้ออย่างนั้น ดังนั้น ไอ้แค่ตัวเลขยี่สิบห้าต่อหนึ่งเนี่ยบางคนเขาไปต่อไม่ถูกเขาไม่รู้ว่า มันจะคิดคำนวณยังไงครูก็มาคิดให้ง่ายๆอย่างนี้เลยว่า ถ้าคุณใช้อัตราส่วนผสม ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง น้ำมันเบนซินหนึ่งลิตร คุณต้องผสม ทู ที ลงไป สี่สิบ ซีซี นะ เวลาเราซื้อเครื่องยนต์ทางการเกษตรมาเนี่ยเขาจะมีถ้วยตวงมาให้ แต่ถ้าเกิดไม่มีพี่ปุ้ยรบกวนหน่อยเด็พี่ปุ้ยหยิบขวดยาให้ผมหน่อย ในปัจจุบันในแอปเขามีขายนะครับไอ้ขวดตวงถ้วยตวงอะไรพวกนี้ เราก็เอามาตวง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้อัตราส่วนผสมที่ สามสิบห้าต่อหนึ่ง ปิดโทรศัพท์คุณด้วยครับนะ ถ้าจะใช้ สามสิบห้าต่อหนึ่ง เบนซินหนึ่งลิตร คุณต้องผสม ทู ที ลงไป ยี่สิบแปด ซีซี อ่ะขอบใจมาก แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้อัตราส่วนผสม สี่สิบต่อหนึ่ง คุณต้องผสม ทู ที ลงไปเบนซินหนึ่งลิตรผสม ทู ที ลงไป ยี่สิบห้า ซีซี แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ออโต้ลูปเกรดพรีเมียมอย่างอันเนี้ยที่คุณซื้อมาใช้ประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอน เพราะว่าบางคนเนี่ย เขาถนอมเครื่องเขาเขาไม่ได้ติดขัดเรื่องงบประมาณในการใช้สารหล่อลื่นดีๆให้กับเครื่องยนต์ของเขา ถ้าอย่างเนี้ย ลิตรหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วครับ สี่ร้อยประมาณเนี่ยสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเกินห้าร้อยต่อลิตรก็มี ถ้าผู้ผลิตออโต้ลูปบอกว่า ของเขาเนี่ยใช้อัตราส่วนผสมห้าสิบต่อหนึ่งหมายความว่า คุณใช้น้ำมันเบนซินหนึ่งลิตร คุณผสม ทู ที แค่เพียง ยี่สิบ ซีซี เนี่ยนะ ในปัจจุบันเขามีไอ้อย่างเงี้ยขาย นะที่โรงเรียนก็มีลูกศิษย์เอาไอ้ตัวเนี่ยขวดยาอย่างนี้มาให้คือครูก็ใช้อย่างนี้ตัวงานกันอ่ะ ถ้าดูถ้าหรูหราดีหน่อยก็ใช้อย่างนี้แต่ ครูมิได้ไปแซะใครนะครับเพราะมันได้ยินเสมอ สมมุติว่าสมมุติ คุณเนี่ยใช้ออโต้ลูปเกรดธรรมดา แล้วคุณจะใช้อัตราส่วนผสมที่ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของคุณคือครูสมมุตินะครับว่า อ่า Honda Nova Dash ของคุณเนี่ยสมนี่คือครูสมมุตินะ ถังน้ำมันเบนซินคุณเนี่ยสมมติมันจุสี่ลิตรเป๊ะๆเลยสี่ลิตร แล้วคุณก็เติมน้ำมันเบนซินเข้าไปใหม่เลยสี่ลิตร แล้วรถของคุณปั๊ม ทู ที เสียแล้วคุณใช้เป็นระบบผสมถัง นั่นหมายความว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณใช้อัตราส่วนผสม ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง เบนซินหนึ่งลิตรคุณต้องใช้ ทู ที ผสมลงไป สี่สิบ ซีซี เพราะฉะนั้นเบนซิน สี่ ลิตรจะต้องใช้ ทู ที ผสมลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เสร็จแล้วคุณไม่ยอมศึกษาเรียนรู้คุณไปจำในสิ่งที่ถ่ายทอดกันมาแบบผิดๆคุณก็บอกว่าได้ยินเขาบอกมาว่าให้ไปซื้อออโต้ลูปมา แล้วเทออโต้ลูปใส่ฝาหนึ่งฝาเทใส่ไปในถัง แล้วเทอีกหนึ่งฝาใส่ลงไปในถัง สองฝา คุณจะเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปกี่ลิตรบางคนเนี่ยกูก็เติมอยู่สองฝา ซึ่งมันไม่ถูกต้อง คุณควรจะดูจากตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ไปดูว่าคุณเติม ทู ที ลงไปเท่าไหร่ ไม่ใช่จากที่เขาบอกมาเขาบอกอะครับ สองฝา แล้วเขาบอกมาสองฝาแล้วคุณเติม ทู ที ไปแค่สมมตินะครับฝาหนึ่งนี่คือครูสมมตินะฝาหนึ่งมันได้ยี่สิบซีซี สองฝามันคือเท่าไหร่ครับสี่สิบซีซี แต่คุณเติมเบนซินไปสี่ลิตรคุณต้องเติม ทู ที ผสมลงไปหนึ่งร้อยหกสิบแต่คุณเติมเข้าไปแค่เพียงสี่สิบครูก็อยากจะถามว่าเมื่อคุณเอารถไปขับขี่เนี่ย ลูกสูบรถคุณเนี่ย มันเป็นรอยไหมครับ สูบติดไหมครับลูกสูบเบรกไหมครับ ครูก็ตอบได้เลยว่าไม่เหลือ พอมันเป็นรอยลูกสูบติดเครื่องยนต์มีเสียงดัง คุณก็เอารถกลับเข้าไปที่ร้านนี้ พอคุณเอากลับเข้าไปที่ร้านนี้ช่างทำเครื่องให้เสร็จเขาก็แนะนำเหมือนเดิมคือผสมเท่าไหร่ครับ สองฝา ก็พังเหมือนเดิมไม่เหลือ คู่มือ เวลาซื้อเครื่องนะพวกเครื่องตัดหญ้าเนี่ยคู่มือก็มีบอกศึกษา แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นอยู่กับว่า คุณใช้ออโต้ลูปเกรดไหน ถ้าเป็นทั่วๆไปในปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้พรีเมียม อันนี้ก็คือห้าสิบต่อหนึ่ง เพราะนั้นมิได้มีจุดประสงค์มาแซะหรือมาบูลลี่ใครอยู่ตรงนี้พอเวลาสอนเรื่องระบบหล่อลื่นเนี่ย ไอ้คำว่าสองฝาเนี่ยคือครูยืนยันเลยว่ามาทุกรุ่น มันมันเป็นอะไรนะเขาเรียกมรดกตกทอดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ความจริงเมื่อไหร่ ไอ้ความคิดตรงเนี้ยไอ้ผสมสองฝาเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเอง เหมือนโรคระบาดบางชนิดเมื่อสมัยก่อน นะครับ สมัยรุ่นปู่ย่าตายายเราอาจจะมีโรคระบาด นะฮะพอมันระบาดทีนึงประชาชนประชากรก็ล้มหายตายจากไปเยอะ ทางการแพทย์ก็คิดค้นอะไรครับวัคซีนมาฉีดให้ พอเด็กเกิดมาใหม่ก็ทำไมครับฉีดวัคซีนป้องกันตั้งแต่เด็กไอ้โรคบางอย่างมันก็เลยหายไปจากโลกนี้ นั้นถ้าตราบใดยังมีคนพูดคำว่าผสมสองฝา แล้วเอาไอ้คำพูดประโยคเนี่ยไปถ่ายทอดต่อไอ้คนคนนั้นถ้าเกิดเป็นคนจำก็จำต่อเลยแล้วบางคนจำแบบไม่คิดอะไรครับว่า ทำไมต้องผสมสองฝา นะ ถ้าถ้าคุณเป็นเด็กเล็กๆนะคุณอะไรนะสมัยก่อนเขาเอากล้วยมาบดเนี่ย นะเอากล้วยกล้วยน้ำว้ามาบดให้เด็กเล็กๆเด็กแบเบาะกินสองช้อนเนี่ยเด็กจุกแล้วครับ เด็กอยู่ได้จุกเลยสองสองช้อน แต่ก็เกิดตอนเนี้ยคุณวัยยี่สิบห้าสามสิบต้องทำงานแบกหามอ่ะ แล้วถามว่าคุณกินกล้วยน้ำว้าสองสองช้อนคุณอิ่มไหมครับมันไม่อิ่ม มันต้องเปลี่ยนจากสองช้อนไปเป็นอะไรครับสองจานประมาณอย่างนี้ นั้นครู จะมาให้ความรู้ที่ถูกต้องตรงนี้ต่อไป นะส่วนใครจะมาอะไรนะฮะจะจะเข้ามาแซะครูมาอะไรครูครูบอกแล้วไม่ได้สนใจครับพอล่าสุดก็มีบอกอย่าไปคิดอะไรมากเลยครับ เอาญี่ปุ่นเขาผลิตมาครบมาถึงเมืองไทยก็ถอดเอาไม้ลูกลูกชิ้นเสียบอุดเขาบอกครูนะว่าครูอย่าคิดมาก ครูก็เลยตอบเขากลับไปว่าครูไม่ได้คิดมากหรอกนะฮะแต่ทำหน้าที่ของครูครับ ที่ถูกต้อง นะไม่ใช่เขาพูดมาอย่างนั้นคนเป็นครูก็ฟังรู้ผิดๆไปถ่ายทอดต่อ เพราะนั้นเย็นวันศุกร์วันนี้ก่อนครูจะกลับบ้านก็ได้ทำความรู้ทำประโยชน์ให้ความรู้กับท่านได้สองคลิปก็คือหนึ่งอะไรครับคู่เลขกับสองอะไรครับที่ความเชื่อผิดๆจะเติมน้ำมันเบนซินกี่ลิตรกูก็จะผสมแค่ สองฝา นะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ส่งงาน